สวัสดีครับ ผมสารกิจจาก Measuretronix วันนี้มาแนะนำการตรวจวัดเครื่องจักรนะครับ ซึ่งเครื่องจักรที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็เป็นมอเตอร์ที่เรามีใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมกันทั่วไปเลยนะครับ ประเด็นว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มอเตอร์ของเราเนี่ยมันเริ่มสึกหรอเริ่มเสียหายแล้ว รู้ได้จากการวัดการสั่นสะเทือนด้วยเจ้าเครื่องมือตัวนี้ฮะ ตัวเล็กๆตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องวัด vibration แบบ overall หรือว่าภาพรวมของการสั่น ซึ่งเวลาเราวัดเนี่ยนะครับ เราจะวัดณตำแหน่งที่เป็นเขาเรียกว่า load zone หรือว่าจุดที่มันสึกหรออย่างจุดนี้นะครับ จุดนี้และจุดนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นอย่างเช่นมอเตอร์ตัวนี้ วันหนึ่งอาจจะทำงานประมาณ แปด หรือว่า สิบสอง ชั่วโมง ขณะที่มันทำงานเนี่ยนะครับ มันมีการหมุนมีการเคลื่อนที่ เจ้าชิ้นส่วนภายในเนี่ยมีการสึกหรอ พอมีการสึกหรอนั่นหมายถึงว่ามันเพิ่มการสั่นขึ้นมา เราเลยต้องประเมินโดยการวัด vibration ณตำแหน่งเหล่านี้ ตำแหน่งเหล่านี้ ตำแหน่งเหล่านี้ ตำแหน่งเหล่านี้นะครับ แล้วนำตัวเลขมาเทียบกับ Standard ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหก อันนี้คือการวัดแบบภาพรวมนะครับ แต่เรามีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะครับ มันจะวิเคราะห์ในเชิงลึก แล้วก็บอกความเสียหายของชิ้นส่วนต่างๆ ก็คือเจ้า Fluke แปดหนึ่งศูนย์ โดยการวัดเหล่านี้จะวิเคราะห์เป็นกราฟ ซึ่งอาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการวัดหรือว่าการวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นให้เรารู้จักตัวนี้ก่อนนะครับ Fluke แปดศูนย์ห้า Overall Vibration นะครับ สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่ Measuretronix นะครับ ขอบคุณครับ